สาธุสาธุครับ
เอาพวงมาลัยออกพวงมาลัยออกเอาพวงมาลัยออกเอาพวงมาลัยออกโยม ห้ามถืออยู่ในมือ
สาธุสาธุครับ
เอาพวงมาลัยออกแล้วเริ่มต้นใหม่ไป พวงมาลัยไม่ต้องเออ
ยืดตัวตรงๆไว้นะครับ
ยืดกายตรงยืดกายตรงยืดกายตรงโยมยืดกายตรง อ่ายืดกายตรงห้ามก้มยืดกายตรงแบมือ ห้ามถือพวงมาลัย
อันนี้หัวยังนี่แม่
หัวเผือกอะ
เอามาถวายบ่แม่
จ้ะได้ไหม
มาถวายเขาหลวงตา หัวเผือก
ได้ได้ไหมได้ไหมไอ้ของทงทำของหวานน่ะได้ไหม
แม่วางไว้ อ่ะ หัวเผือก แม่จะเพิ่งจับได้หลวงตาจะเบิ่งครับ
เป็นกระบุกกระบุก
ครับ หัวต้นกระบุกครับหลวงตา หัวต้นกระบุกเห็ดของหวานครับ บอกแน่ลูกนี่ลุง
ทำของหวานทำของหวานอะไร
พันภาษาบ้านเฮากับมันอันมันเลี่ยมมันอะไรนะปู่
คุณแม่ท่านได้ หัวกระบุกนะครับมาถวายหลวงตาหลวงตาท่านก็ดูนะครับท่านสงสัยว่าเป็นอะไร นะครับ อันนี้ปลูกได้อยู่บ่แม่นครับแม่
ได้จ้ะ
ปลูกได้หลวงตาปลูกได้ครับปลูกได้
รถมาจากคัน
สอง
คันนี้กับแมนแม่นบอก
แม่
มันคืออะไร
มัน
ไอ้กระบะกระบุกกระบุกอ่ะ
กระบุก
จ้ะ
กระบุก
ก็ไม่ได้เอามา
มันทำทำไงกินอ่ะ
เห็ดของหวานแซ่บเลยพี่
มันคือมันนี่มันบอก
มันบอมันเป็นหัวกระบุกที่ว่ามันบ่ขั้นน่ะไหมมันเป็นไข่ต้น ต้นบอนนี่ไหมพี่แต่ว่ามันต้นใหญ่ไหม ครับกระบุก